รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ส้ม ปรียนันท์ กิติญาสวัสดิ์ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมลายู เดี๋ยวรู้จักค่ะ
รายการที่จะพาไปรู้พาไปเรียนให้เซียนมลายูกับผมโรเซพ ทวีจิตรครับ
ใช่แล้วค่ะ รายการของเรานะคะ ก็มีทั้งคำศัพท์รวมถึงมีประโยคเพื่อเป็นประโยชน์ในการสื่อสารค่ะ
ครับคุณส้มได้ข่าวว่าจะเดินทางไปเก็บข้อมูลที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยจะเดินทางเมื่อไหร่ครับ
คะ อีกไม่ถึง2สัปดาห์ค่ะอาจารย์วันนี้ก็เลยกะมาปรึกษาเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับครูบาอาจารย์เพราะว่าพอไปที่นั่นใช่ไหมคะเราไปเก็บข้อมูลทางการศึกษาคุยครูบาอาจารย์เยอะมากไม่รู้จริงๆอ่ะ
จ้ะ อ่า ครับ อืม แล้วอย่างเงี้ยแม้แต่คำว่าครูเนี่ยรู้ยังว่าเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ <laughs> คือตอนนี้ออง
ครับ
มากๆ
มาถูกคนแล้วครับขอ500เดี๋ยวสอนให้
มี200เอาไปก่อนทอน300ด้วยค่ะ
<laughs> โอ้ยล้อเล่นครับล้อเล่น เดี๋ยวผมสอนให้แน่นอนนะครับคุณส้มทั้งคุณส้มและคุณผู้ชมก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมกับเรานะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับการศึกษาครูบาอาจารย์ที่เป็นภาษามลายู
ค่ะดีเลยค่ะเอาเป็นว่าก่อนเราจะไปคำศัพท์นะคะไปเกล็ดความรู้กันก่อนในช่วงนี้มลายูรู้ยังค่ะ
ตอนที่ตั้งของประเทศมาเลเซีย ที่ตั้งของประเทศมาเลเซียอยู่ในเขตศูนย์สูตรประกอบด้วยดินแดนสองส่วนโดยมีทะเลจีนใต้กั้น ส่วนที่หนึ่งคือมาเลเซียตะวันตกตั้งอยู่บนคาบสมุทรมาลายูมีพรมแดนทิศเหนือติดประเทศไทยและทิศใต้ติดกับสิงคโปร์ประกอบด้วย 11 รัฐ คือปะหัง สลังงอ เนกรีเซมบิลัน มาลากา ยาโฮ เประ กะลันตัน ตรังกานู ปีนัง เกดะ และปะลิต ส่วนที่ 2 คือมาเลเซียตะวันออกตั้งอยู่ทางเหนือของเกาะบอร์เนียวหรือกาลิมันตัน มีพรมแดนทิศใต้ติดอินโดนีเซียและมีพรมแดนล้อมรอบประเทศบรูไนประกอบด้วย2รัฐคือซาบาและซาราวัก นอกจากนี้ยังมีเขตการปกครองภายใต้สหพันธรัฐอีก3เขตคือกรุงกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงและเมืองปุตราจยาที่เป็นเมืองราชการและเกาะลาบวนโดยมีพื้นที่ 330,257 ตารางกิโลเมตร
มาคำศัพท์แรกกันเลยค่ะ อันนี้เหมาะกับอาจารย์มาก เพราะว่าเป็นคุณครู
ครับ ครับคำว่าครูในภาษามลายูนะครับคำว่ากูรู
กูรู
กูรูนะครับกูรูคำนี้เนี่ยก็คือเป็นภาษาสันสกฤตนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็บาลีก็เป็นคำนี้เหมือนกันฉะนั้นเราก็รับ รากศัพท์ตัวนี้มามาเลก็รับเหมือนกันเราเนี่ยเรียกว่าครูแต่คนมาเลเรียกว่ากูรูนะซึ่งฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาก็ให้เกียรติเนาะว่าใครที่แบบว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเราก็เรียกว่ากูรูด้านนั้นเหมือนกัน
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ อืม
ฉะนั้นคำว่าครูในภาษามลายูก็คือกูรูทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งเราไว้เรียกครูหมายความว่าครูเนี่ยหรือกูรูเนี่ยเป็นอาชีพเป็นตำแหน่งใช่ไหม
ค่ะ อืม อืมอืม
แต่คำที่เมื่อเรารู้ว่าคนคนนี้เป็นครูหรือคุณส้มบอกว่าผมเป็นครูผมเป็นอาจารย์อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ คุณครูโรเซฟ
คำว่าคุณครูเนี่ยนะครับเวลาเราใช้เรียกเนี่ยภาษามลายูจะใช้คำว่าเจกู
เจกู
เจกูนะครับเจมาจากคำว่าคุณ
อืม
กูเนี่ยเป็นตัวย่อของคำว่ากูรู
อ๋อ
เจกูก็คือมาจากคำว่าเจกูรูนั่นเองก็แปลว่าคุณครูตรงตัวเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราพูดเป็นภาษาแบบทางการหน่อยครูเราก็อาจจะแปลว่าเป็นผู้สอนด้วยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องครับคือในภาษามลายูเนี่ยเขาจะมีคำศัพท์หนึ่งคำเนี่ยนะ
อืม
มันจะมีหลายๆคำศัพท์นะคำว่ากูรูเนี่ยเป็นรากศัพท์อยู่แล้วนะ
อืม ค่ะ
ทีนี้มันจะมีคำที่ไว้เรียกผู้สอนไง
อ๋อ
ผู้สอนผู้บรรยายเป็นภาพรวมของคำว่าสอนนะคนที่ทำหน้าที่สอนคนอื่นเขาเนี่ยนะ
ค่ะ เราสองคนได้ไหมคะ
ก็ถือว่าใช้ได้ก็คือเป็นผู้สอนผู้ให้ความรู้
ใช่ อืม
คำนี้คือคำว่า pengajar
Pengajar
Pengajar pengajar แปลว่าผู้สอนซึ่งก็หมายถึงอาจารย์หมายถึงครูนะ
อืม ค่ะ
หมายถึงวิทยากรหมายถึงผู้บรรยายอย่างนี้ครับทีนี้
อ๋อ ค่ะ
มันจะมีคำว่าอาจารย์อีกแบบหนึ่งของมาเลเซียเนี่ยเขาแยกกันของเราเนี่ยพอบอกครูหรืออาจารย์เราก็รวมเนาะ
อืม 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 อืม
ทั้งระดับโรงเรียนระดับวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเราเรียกรวมแต่ในภาษามลายูเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเราก็จะเรียกอีกคำว่า
ค่ะ ใช่ อือฮึ
pensyarah
Pensyarah
Pensyarah นะครับ pensyarah แปลว่า
Pensyarah อาจารย์
อาจารย์ก็คือผู้บรรยายนั่นแหละนะ pensyarah แล้วก็มีอีกคำหนึ่งด้วยนะในมหาลัยเขาจะเรียกอีกคำหนึ่งก็
อืม ค่ะ ค่ะ
dosen
Dosen
dosen คำนี้ก็เรียกได้นะฉะนั้นเห็นไหมว่าพอเป็นอาจารย์เป็นครูเนี่ยเหมือนที่คุณส้มบอกว่าจะไปแล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันใช้คำศัพท์อะไรเลยนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ อืม No
ในวงการการศึกษาในประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาจะแยกคำศัพท์พวกนี้เยอะใช่ไหมทีนี้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้เราเจอเรื่องของคนไปแล้วถูกไหมไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์อย่างภาพรวมแล้ว
ถูกค่ะ อืม เราต้องเป็นสถานที่หน่อย
ใช่สถานศึกษา
เด็กๆเรียนที่ไหนคะอาจารย์
โรงเรียน <laughs> นะครับ
ใช่ห้องเราน่าอยู่อืม
คุณครูใจดีทุกคนเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> โรงเรียนในภาษามลายูเนี่ยนะครับใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะแต่ว่าเรียกเป็นในสำเนียงหรือในภาษาของมาเลเซียว่า sekolah
Sekolah
sekolah sekolah
Sekolah
หรือ school นั่นเองนะ sekolah ก็คือโรงเรียน
อ๋อ อืม
นะทีนี้ สมมุติว่า
ขอเป็นคำกริยาหน่อย
การสอนใช่
เวลาคุณครูเขาต้องสอนคำว่าสอน
ใช่ คำว่าสอน
ภาษามลายูยังไงคะอาจารย์
ในภาษามลายูก็คือคำว่า mengajar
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 Mengajar เอาใหม่
mengajar แปลว่าสอน
Mengajar จอจานนะคะ
Mengajar
อืม
สอนอันนี้เป็นกริยาของผมถูกไหมกริยาของคนเป็นอาจารย์เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราสอนฉันสอนคุณส้มสอนเราใช้ mengajar เป็นกริยา
ค่ะ อา
เมื่อกี้ pengajar เป็น noun เป็นคำนามนะหมายถึงตัวคนที่ทำ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่ากริยาการกระทำเราใช้คำว่า mengajar
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นอักษรที่มันวิ่งข้างล่างเนี่ย
อือฮึ
เราจะรู้เลยว่าอ๋อมันเขียนคล้ายๆกัน
อ๋อ
ฉะนั้นบางทีคุณผู้ชมต้องออกเสียงให้ถูกนะว่า mengajar เนี่ยสอน
อา
pengajar เนี่ยคนสอน
คนสอน
โอเค
อืมทีนี้ทุกอย่างรวมกันเป็นภาษาค่ะอาจารย์ สิ่งที่เราแบบว่าพูดนะคะ
ภาษา ถูกต้องภาษาเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะเราก็เป็นภาษาไทยภาษามลายูภาษาอังกฤษภาษาอะไรก็ตาม
ใช่ อ้อ ค่ะ
คำนี้ในภาษามลายูเรียกว่า bahasa
Bahasa
Bahasa นะอันนี้ก็คือภาษานะครับซึ่งโดยปกติคนเราก็เลยมักจะเข้าใจว่าภาษามลายูหรือภาษาอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งมีความคล้ายกับภาษามลายูเนี่ยนะ
Bahasa อืม อืม ค่ะ
เราก็เลยชอบเรียกสั้นๆว่าภาษา Bahasa
อืม
ภาษา Bahasa ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าภาษา Bahasa เนี่ยไม่ถูกตามกฎนะเพราะว่า
ค่ะ
Bahasa มันแปลว่าภาษาใช่ไหมฉะนั้นพอเป็นภาษา
อือฮึ
Bahasa เนี่ยมันจะแปลว่าภาษามันผิดแหละ
อา ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยพอคนไทยเราเข้าใจว่าเป็นภาษา Bahasa ปุ๊บคนไทยเราก็เลยจะเข้าใจว่าภาษาอินโดนีเซียกับภาษามาเลเซียเป็นภาษาเดียวกัน
อืม
ซึ่งในทางภาษาศาสตร์นะฮะในทางหลักการทางภาษาเนี่ยภาษาอินโดนีเซียกับภาษามาเลเซียเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งๆที่เขาเรียก Bahasa เหมือนกันฉะนั้นถ้าเป็นภาษามาเลเซียนะซึ่งตรงกับรายการของเราเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่า
อ๋อ
Bahasa Melayu
Bahasa
ถูกต้องครับ
Melayu
Bahasa Melayu ซึ่ง Bahasa Melayu เนี่ยก็จะเป็นภาษาประจำชาติของประเทศมาเลเซีย
ค่ะ
ประเทศบรูไนดารุสสลาม
อืม
และก็ประเทศสิงคโปร์ถือว่าเป็น1ใน4ภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอินเดียทมิฬนะแล้วก็ภาษาอังกฤษภาษามลายูฉะนั้น
ค่ะ
Bahasa Melayu นะครับถ้าเราเรียกเป็นกลางๆก็ Bahasa Melayu คือภาษามลายูแต่ถ้าเราจะเรียกให้เฉพาะเจาะจงลงไปมันก็จะเป็น
อืม อืม
Bahasa Malaysia
Bahasa Malaysia
Bahasa Malaysia แปลว่า ภาษามาเลเซียและที่สำคัญ Bahasa ไทย
ภาษามาเลเซีย ค่ะ ภาษาไทยเอาละค่ะคุณผู้ชมคะคำศัพท์ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าพูดจามลายูสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะลองฝึกเป็นประโยคว่าเราสามารถพูดยังไงได้บ้างเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะคะพูดจามลายูรออยู่ค่ะ
ภาษาไทยครับ ครับ ครับ ครับคุณผู้ชมเรามาดูประโยคแรกกันเลยดีกว่านะครับสมมุติว่าเราจะแนะนำตัวเราว่าเราเป็นใครเนาะเหมือนคุณส้มเนี่ยถ้าเดินทางไปแล้วจะไปบอกว่าเราเป็นครูเราก็สามารถแนะนำได้หรือผมเองนะครับก็เป็นครูเป็นอาจารย์สอนภาษาอยู่แล้วเราก็สามารถแนะนำได้ภาษามลายูใช้สำนวนนี้ครับ
อืม ค่ะ อืม
Saya seorang guru นะ
อืมอ่ะเดี๋ยวส้มลอง พูดบ้าง
Saya seorang guru เดี๋ยวคุณส้มพูดตามผมบ้าง
ค่ะ
Saya
Saya
seorang
seorang
guru
guru
Saya seorang guru นะครับ
อืม
Saya แปลว่า
ฉัน
ฉันนะฮะ seorang เนี่ยจริงๆมันแปลว่า1คน
อ๋อ
1คนแล้วก็ guru เนี่ยมันแปลว่าครู
อืม
ฉะนั้นสำนวนเนี้ยมันจึงหมายถึงว่าฉันเป็นครู1คนแต่เราก็ไม่ต้องแปลขนาดนั้นก็ได้นะ
นะจะดูตลกไป
เพราะว่าเหมือน seorang เนี่ยมันใช้ชี้ลักษณะนามว่าเป็น1คนไง
ค่ะ
ฉะนั้นพอมันชี้ลักษณะนามเนี่ยเราจะพูดให้ง่ายกว่านั้นได้
อืม
Saya guru ได้
ก็คือผมเป็นครู
พูด แปล Saya guru ก็จะแปลว่าผมเป็นครูเหมือนกัน
หรือว่าฉันเป็นครู
อัน ถูกต้อง
ค่ะ
ประโยคต่อไปนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะถามว่าเมื่อเรารู้แล้วนะว่าเขาเป็นครูนะเราอาจจะถามเขาว่าครูสอนที่ไหน
ค่ะแล้วที่ไหนล่ะคะอาจารย์
ครูสอนที่ไหนใช่ไหมซึ่งจริงๆพอเราบอกว่าเราเป็นอาจารย์เนี่ยเขาก็มักจะถามเสมอว่าเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ไหนครับเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ไหนคะโอเค
อืม ใช่ ที่ไหนคะ ค่ะ
ภาษามลายูก็ ถามว่า Cikgu mengajar di mana โอเคนะ Cikgu mengajar di mana
อืม
ทีนี้คุณส้มพูดตามผม
ค่ะ
Cikgu
Cikgu
mengajar
mengajar
di mana
di mana
โอเค Cikgu mengajar di mana นะอันนี้เป็นประโยคคำถาม
อืม
Cikgu เมื่อกี้เราเจอแล้วแปลว่าคุณครูเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราแทนเขาละถูกไหมคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเรารู้ว่าเขาเป็นครูเป็นอาจารย์แล้วเราให้เกียรติเขาด้วยการเรียกเขาว่า
อือฮึ ค่ะ
Cikgu
อืม
mengajar เป็นคำกริยาแปลว่าสอน
อืม
di mana เป็นคำถาม
อา
นะ di แปลว่าที่ mana แปลว่าไหนแต่มันจะมาคู่กันเสมอนะ di mana แปลว่าที่ไหน
อา
ฉะนั้น Cikgu mengajar di mana
อืม
ครูเนี่ยคุณครูเนี่ยครับสอนอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ
ทีนี้
ตอบแทนได้ไหมคะ
ได้ครับลองดูจะตอบว่าอะไรดี
ฉันสอนที่
ที่
โรงเรียนค่ะ
<laughs> นึกว่าจะตอบเป็นภาษามลายู <laughs> แซวเล่นแซวเล่น
Sekolah ถูกไหมคะ
Sekolah ใช่ครับ
เห็นไหม
เมื่อกี้เยี่ยมมากเลยนะครับ
คำศัพท์ของคุณส้มท่องมาแล้ว
ใช่ ฉะนั้นถ้าเราจะตอบแบบเต็มประโยคนะฉันสอนที่โรงเรียนซึ่งโรงเรียนเนี่ยแน่นอนมันก็มีชื่อโรงเรียน
ที่โรงเรียน อืม
นะเราก็ละไว้แล้วกันเพราะว่าหลายท่านอาจจะสอนอยู่แต่ละที่ก็เอาชื่อโรงเรียนตัวเองใส่ไปนะประโยคก็คือ
อืม
Saya mengajar di sekolah โอเคสำนวนนี้นะ Saya mengajar di sekolah
Di sekolah
โอเคคุณส้มพูดตามผมเลย
ค่ะ
Saya
Saya
mengajar
mengajar
di
di
sekolah
sekolah
จุดๆๆไปเลยนะโอเค Saya แปลว่าฉัน
ใช่
โอเค mengajar แปลว่าสอน
สอน
Di แปลว่าที่
อืม
sekolah แปลว่าโรงเรียน
อา
ฉะนั้นถ้าเราเอาแค่นี้จบประโยคก็ได้ Saya mengajar di sekolah ฉันสอนที่โรงเรียน <laughs> ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นประโยคแบบทั่วไป
อืม
แต่ถ้าชี้เฉพาะก็ใส่ชื่อโรงเรียนไป
ค่ะ โรงเรียนไหน
โรงเรียนกอไก่ก็ Saya mengajar di sekolah กอไก่สมมุติเป็นอย่างนั้นนะ
อ่า เห็นภาพง่ายเลยค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้ทั้งคำศัพท์แล้วก็ประโยคนะคะรับรองว่าอาจารย์ส้มไปถึงประเทศมาเลเซียแล้วเนี่ยพูดได้อย่างสบายๆเลยค่ะมั่นใจแน่นอนขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ใช่ ครับ แน่นอนเท่าที่ดูวันนี้คุณส้มมีความพร้อมที่จะเดินทางไปมาเลเซียแน่นอน
1 2 3เยี่ยม <laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกับรายการมลายู
เยี่ยม
เดี๋ยวรู้จักคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะส้มและอาจารย์โรเซฟลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ